ีปันหาโอเคไอฮอไอก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ตายเธอเคยทำฉัน้องห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมัวเอาก็เข้าไปทั่ว่สมองเธอคงจะรู้ว่าฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชัว คนย่างเดิมันาไม่อายบอกตรง ไม่เคยคิดได้จะชูนิ้วกลางเลเธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีกควาไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไงไที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำ,จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมาแ<ด>ต่ไปมองหน้นาเตน่าำมั่งฉันก็ยังไม่รู้ตัวคำัวอย่างไรมึงเดินมาด้วยกันกูก็ขอตัวทำใจคิดว่าดีก็เชื่อมึงทำไประวังบานเดียเด๋ยวกันเดี๋ยวบานจะติดไฟผมเด็บครั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดสตว,ว่าจะเไม่คนรับใชและถ้าเป็นเธอตันเธอจะรับไหมขอตามขอเนื้อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ ไปเอากันกนี่รักไม่เออไออนี <Yeah. S 3> ่ปานาตาไม่โอเคไอเธอสวยจริงแต่าาเธอมันนานเธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้ยอยู่ทีเ่เน้อบ้านคนอย่างเธอต้องโดนสะบ้าอย่างรักกันก็ขอยชิบหายโดนเขาทิ้งมาก็สมนำน้าอยควา นเดี๋ยวมึงบูกูไม่ต้องการแล้วคนแบบเธอเธอเธอยากจะไปที่ไหนไปเลยฉันก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำใจลองให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมัวเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะรู้ว่าฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชั่ว